สำหรับผู้ที่รอคำทำนายนะคะ ในเรื่องความรักนะแบบอ่ะสิบห้าวันแรกของเดือนคลิปนี้นะคะ เหมาะกับมีนกรกฎพิจิกนะคะ นับตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นราศีแบบรวมๆเนาะ ขอดูคนโสดนะคะ มีนกรกฎพิจิกกันก่อนนะจ๊ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่จะดูเป็นแบบยูเรเนียนให้นะคะ ส่วนใครนะคะ ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ สามารถที่จะกดไปที่หน้าแม่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็จองได้เลยนะจ๊ะ สำหรับเดือนมีนาก็คือยังคงมีโปรลับอยู่นะคะ โปรลับเนี่ย หนึ่งแบงค์แดงนะคะ รอสองวันนะคะ ได้สามข้อนะคะ โปรลับมีนาคมนะ แต่ถ้าใครอยากจะเจาะลึกแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือว่ายูเรเนียนเนี่ย ก็สามารถจองได้ แม่จะรับ อ่า สัปดาห์ละหนึ่งคิวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้จำกัดเวลาดูนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ย ก็จะได้แบบ เอ อาร์ นะคะ Moon in North Node นะ Hades นะคะ Venus นะคะ แล้วก็ Poseidon นะคะ บอกได้เลยว่าตัวคุณเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจนะคะ ในช่วงประมาณวันที่ลงท้ายด้วยเลขสี่ วันที่ลงท้ายด้วยเลขแปด วันที่ลงท้ายด้วยเลขห้า วันที่ลงท้ายด้วยเลขหกนะคะ สำหรับเดือนเมษาที่จะถึงนี้เมษาหกเจ็ดนะ แล้วคนคนนั้นนะคะ น่าจะเป็นคนที่มีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เรียบร้อยนะ เป็นคนที่ฉลาดมีความรู้นะคะ อยู่ในศีลในธรรมค่ะ แล้วคนคนนี้ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างคงแก่เรียน การทำงานของเขานะ น่าจะเกี่ยวข้องกับ อ่า การรักษา การดูแล การเยียวยานะคะ เป็นคุณหมอก็ได้ เป็นเภสัชก็ได้ เป็น อ่า เทคนิคการแพทย์ก็ได้นะคะ คุณหมอฟันอะไรประมาณนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งแบบ อ่า ทำอสังหาริมทรัพย์นะคะ สาย constructor หรือว่าสายแบบ เออ แนวแบบ ก่อสร้างอะไรประมาณนี้นะคะ สามารถที่จะทำได้นะ อ่ะ เขาจะเข้ามาหาคุณค่ะ แล้วคนคนนี้จะมีความสัมพันธ์กับคุณตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะจ๊ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ สำหรับคนโสด อ่ะ สำหรับคนที่มีคนคุยบ้างนะคะ มีนกรกฎพิจิกเป็นอย่างไรบ้างคะ อ่ะ มาดูซิ ส่วนใครนะคะ อยากจะเรียนไพ่ยิปซีนะคะ กับแม่นะ ก็จะมีคอร์สเต็มนะคะ เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ อันนี้อยู่ที่ สิบ ใบเทา ส่วนใครที่อยากจะเรียนแบบคอร์ส อ่า basic ไปก่อนนะคะ ยี่สิบสอง ใบนะคะ Major Arcana นะ จะถูกกว่านะคะ ก็คือ สอง ใบเทานั่นเองนะ ก็มาทำแบบทดสอบกันได้นะคะ อยู่ที่หน้าแม่ตรงนี้นะ อ่ะ มาดูกันนะคะ สำหรับคนมีคนคุยเนี่ย ได้ Mercury นะคะ ได้ Venus นะคะ Ascendant นะคะ Jupiter นะคะ แล้วก็ Kronos นะ คุณเองนะคะ ก็เป็นที่รักของคนคุยของคุณอยู่แล้วแหละ แต่คุณเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกขี้บ่นนิดนึงนะคะ ตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างถือตัว แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครเท่าไหร่ แล้วมาเจอคุณ คุณก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยยอมใครอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าเมษายนเนี่ย มันอาจจะ มีการกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ทุกครั้งที่กระทบกระทั่งกันน่ะ มันจะทำให้ตัวเขาเข้าใจในตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ถึงเขาจะไม่ได้ยอมคุณนะคะ แต่เขาจะรับฟังในสิ่งที่คุณอยากจะบอกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ คุณสามารถที่จะเชฟเขาได้หรือว่าสอนเขาได้ให้เขาอะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในสิ่งที่คุณอยากให้เป็นนะคะ เนื่องจากตัวคุณเองเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยแบบพูดเก่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โน้มน้าวจิตใจคนอื่นเก่ง แล้วช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณเนี่ยรักสวยรักงามมากขึ้นนะคะ แต่งหน้าแต่งตาหรือว่ามีการเปลี่ยนสไตล์นะคะ การแต่งตัวเนี่ย มันจะยิ่งทำให้คนคุยของคุณอะสนใจคุณมากขึ้น แล้วก็เชื่อฟังคุณมากขึ้นนะจ๊ะ คุณจะสามารถควบคุมเขาได้นะ แล้วความสัมพันธ์ก็จะค่อนข้างคุยกันได้ดีลงตัว ไม่มี dead air ไม่มีการเท ไม่มีการหายแน่นอนสำหรับมีนกรกฎพิจิกค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะจ๊ะ เป็นแฟนกันหรือว่าเป็นคนรักกันแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรนะสำหรับมีนกรกฎพิจิกนะคะนะ ได้อะไร ได้อโพลอนนะคะ ได้เมริเดียนนะคะ ได้แฮเดสนะคะ แล้วก็ได้พลูโต โอ้โห ฉัน <laughs> ได้พลูโตค่ะ แล้วก็เนปจูนจ้ะ เอาจริงป้าดาวที่ฉันแบบไม่ชอบเลยนะ รู้สึกแบบไม่ ไม่โอเคเลย คือเนปจูน อืม เนปจูนเนี่ยจะเป็นตัวแทนของ เอ่อ สิ่งลี้ลับนะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่เปิดเผย เป็นอะไรที่แบบเหมือนหลอกลวงอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ บอกได้เลยว่าเหมือนคุณอาจจะไปจับโป๊ะแฟนของคุณได้นะคะ ในสิ่งที่เขาเคยปิดบังคุณในอดีต หรือสิ่งที่คุณสงสัยมานาน ช่วงนี้คุณเซนส์แรงมากๆนะคะ แล้วคุณจะจับได้ในช่วงแบบกลางๆ เกือบจะกลางเดือน เกือบจะถึงวันที่สิบห้าแล้ว คุณจะจับโป๊ะเขาได้นะ ในสิ่งที่เขาอะเคยทำไม่น่ารักกับคุณนะคะ หรืออย่างเช่นแบบเออเขาเคยแบบวอกแวกไปคุยกับคนอื่นอะไรแบบเนี้ย คุณเพิ่งจะมาจับได้ แต่ถามว่าในตอนเนี้ยเขาคุยกับคนอื่นไหม เขาไม่ได้คุยแล้วนะคะ แค่คุณอะจะไปจับได้เรื่องราวในอดีตที่มันจบไปแล้ว แล้วมันทำให้คุณเจ็บอะ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถไว้ใจคนคนนี้ได้แล้ว แต่อยากจะเตือนว่าสิ่งที่มันจบไปแล้วอะ ถึงแม้ว่าคุณรู้อะค่ะ คุณก็แค่เอามาเพื่อระวัง เพราะเขาไม่ได้ทำอีกแล้วไง ตอนเนี้ยปัจจุบันน่ะไม่ได้ทำแล้ว ในอดีตเคยไม่น่ารัก แต่ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว เพราะว่ามีดาวพลูโตนะคะ ดาวพลูโตก็คือการพัฒนาเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นในทางที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าเขาเคยหลอกคุณนะคะ แต่ในปัจจุบันเขาจริงใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าอยากจะไปต่อคนนี้ยาวๆนะคะ อย่าขุดเรื่องอดีตขึ้นมาคุยนะ เพราะเขาอาจจะไม่ค่อยโอเคนะคะ กับการขุดอดีตของคุณนะ แล้วตัวเขาเองก็อาจจะทำตัวห่างเหินกับคุณได้นะคะ อะไรที่คุณรู้คุณเก็บเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้สอดแนมก็พอนะ เพื่อที่จะแบบทันเขานะคะ แต่ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปจ้ำจี้จ้ำไชว่าแบบเฮ้ยเธอ เธอเป็นแบบนี้ฉันดูหมอดูมาอะไรประมาณเนี้ย อ่าไม่ได้นะคะ คือดูแล้วก็เก็บนิ่งเงียบแล้วก็สังเกตค่ะ ทำตัว ให้ดูเหมือนแบบเหมือนประมาณว่านิ่งๆขึ้นนะคะ แล้วก็จะดูแบบทำให้เขารู้สึกเกรงใจอะ ด้วยความที่เขาอะมีชะงักปักหลังอยู่แล้วในสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีอะ เขาจะไม่กล้าทำอีกนะจ๊ะ ถ้าคุณนิ่งได้มากพอเนาะ อ่ะ ขอดูอีกสถานะหนึ่งแล้วกัน สถานะสุดท้ายแล้วนะ สำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ มีนกรกฎพิจิก คนที่เลิกลากันไปแล้ว จะเป็นยังไงบ้างแม่ จะเป็นอย่างไร The Sun ค่ะ Aries นะคะ หรือว่า เอ ซี นั่นเองนะ Mercury นะคะ Ascendant นะคะ ใบสุดท้ายได้ New Moon เธอ ฉันจะบอกว่าคนที่เธอกำลังคิดถึงอ่ะ คนที่จบความสัมพันธ์ไปแล้ว มีโอกาสที่จะกลับมาติดต่อพูดคุยกันในช่วงเมษาพอดีเป๊ะนะคะ แล้วก็วันที่โดดเด่นเนี่ยจะเป็น วันอมาวสีนะคะ หรือว่า New Moon วันเดือนดับนั่นเอง ไปรอดูในปฏิทินนะคะ ว่าวันเดือนดับเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงไหนนะคะ ช่วงนั้นแหละ วันนั้นแหละ นับแบบไม่เกินสามวันนะคะ หักลบไม่เกินสามวัน สามวันหน้านะคะ หรือสามวันหลังเนี่ยแหละ เขาจะทักมาหาคุณ มาพูดคุยกับคุณค่ะ The Sun น่ะ Sun นี่ก็คือตัวคุณเนี่ยดูมีเสน่ห์ ดูมีความแบบน่าดึงดูดใจ เลยเป็นอะไรที่ทำให้เขาอะอยากที่จะเข้ามาคุยด้วยนะคะ เข้ามาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ย แล้วเขาอะอยากจะกลับมาสานต่อด้วยนะ ถ้าเกิดคุณนะคะ ให้อภัยเขานะ และคุณสามารถที่จะบอกเขาได้เลยว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ และเขาจะทำให้คุณค่ะ อ่ะ จบกันไปแล้วนะคะ กับการอ่าน อ่านดวงของแม่นะคะ ใครชอบคำทำนายนี้นะคะ ก็เคลมไปได้เลยนะจ๊ะ
ความรักความสัมพันธ์นะคะของมิถุนตุลกุมนะคะสำหรับธาตุลมนะคะจะเป็นอย่างไรนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ จนถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะ ขอดูใช้ Uranian Astrology นะคะ ในการเปิดดวงให้กับทุกคนเองนะ
ส่วนใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าแบบปกติแม่จะตอบภายในหนึ่งวันจ้ะ ส่วนใครนะคะที่อ่ะหนูต้องการความเร็วคิวด่วนมีไหมคิวด่วนมีแต่ว่าแพงนะคะ เริ่มที่สามใบแดงนะสำหรับแค่หนึ่งข้อนะคะ คิวด่วนแม่จะตอบภายในหนึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นเนาะ ก็แล้วแต่พี่แอดมินปัก ส่วนใครนะคะที่แบบเออมีเมตตากับหนูไหมคะ หนูแบบอยากจะได้แบบโปรลับค่ะ โปรลับมีนาคมนะคะหนึ่งใบแดงรอสองวันนะคะ อาจจะสองวันนิดๆด้วยเธอ ฉันบอกให้ แล้วก็จะได้คำถามสามข้อนะคะ รอนานแต่ราคาถูกแน่นอนนะคะ บอกพี่แอดมินว่าขอโปรลับมีนาค่ะ จะหมดเขตแล้วนะ ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดมีนานะคะ หมดแล้วนะคะ อ่ะ มาดูกันสำหรับคนโสดนะจ๊ะ คนโสดลัคนา ราศีอ่ะมิถุนตุลกุมนะคะ โสดเนี่ยจะได้ Moon นะคะ แล้วก็ New Moon โอ้ ตัวเขาเองอ่ะตัวคู่ของคุณก็ได้ Moon แสดงว่ามีโอกาสสูงที่จะเจอคู่แล้วเนี่ย Poseidon Adventure นะคะ ตัวคุณกับเขาว่าได้เจอกันแน่นอนนะคะ แล้วก็อ่า ตัวคุณกับเขาเนี่ยจะมีความดึงดูดกันค่อนข้างรุนแรงนะคะ คิดว่าน่าจะเจอกันในสถานที่แบบริมแม่น้ำนะคะ เวลากลางคืนนะ แต่ว่าจะเป็นร้านที่แบบไม่ไม่ได้แบบยังไงดี ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ ร้านอาหารริมแม่น้ำเวลากลางคืน กลางคืนเนี่ยได้ตั้งแต่กี่โมงแม่ แม่นับกลางคืนของแม่ตั้งแต่ช่วงอ่าหกโมงเย็นแล้วกันนะคะ ยาวๆไปเลยค่ะ จนถึงช่วงเที่ยงคืนเนี่ย คุณมีโอกาสสูงที่จะเจอคนถูกใจนะจ๊ะ ในช่วงเวลานั้นนะคะนะ แล้วก็สามารถที่จะคุยกันได้ยาวนะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยก็มีพระจันทร์นะคะ ตัวเขาก็มีพระจันทร์เหมือนกัน แสดงว่าเป็นคนที่นิสัยเหมือนกัน รูปร่างหน้าตาค่อนข้างดีนะ แล้วก็ดาวจันทร์เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นคนที่รูปร่างสูงขาวนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวน อ่ะ รักสวยรักงาม มีมารยานิดนึงนะจ๊ะ นะ อ่ะ ไม่ใช่ไรตัวคุณก็มีมารยาเหมือนกันนะคะ นะ คุณกับเขาเนี่ยนิสัยแบบคล้ายกันเหมือนเป็นฝาแฝดนะคะ มาเจอกันปุ๊บรู้สึกเคมีตรงกันเลย อืมสำหรับคนโสดนะ อ่ะ มาต่อกันนะคะสำหรับคนที่เป็นคนคุยกันบ้างล่ะค่ะแม่ สถานะคลุมเครือมากเลย หนูอยากจะให้แม่ดูให้ อ่ะ เดี๋ยวแม่ดูให้นะ ใครนะคะ อยากจะเรียนดูไพ่ยิปซีนะคะ อ่านไพ่ยิปซีออกทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบกับแม่นะคะ แม่ก็ <coughs> มีรายละเอียดเอาไว้ให้นะคะ มาถามที่แอดมินได้นะ ตรงนี้นะคะ รายละเอียดตรงนี้นะ เหมือนกันนะคะ ถามได้ แล้วก็มาทำแบบทดสอบก่อนนะคะ ว่าคุณเหมาะไหม ถ้าเหมาะนะคะ ก็ลงเรียนได้นะ แม่มีการแบ่งจ่ายด้วยนะคะ ส่วนใครที่แบบแม่หนูงบน้อยมาก ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ มีคอร์สสั้นไหม มีคอร์สสั้น ยี่สิบสอง ใบนะคะ สามารถที่จะเอามาทำนายนะ มาประกอบอาชีพได้เหมือนกันนะคะ นะ ยี่สิบสอง ใบก็คือ ในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็เรียนแค่ประมาณ ยี่สิบสอง ใบนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอามาทำนายได้ แต่ในสมัยใหม่เนี่ยจะมีไพ่เพิ่มอีก ห้าสิบหก ใบนะคะ เพื่อให้คำทำนายดูมีมิติมากขึ้น อย่างเช่นแบบเขาไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะอยากจะเริ่มเรียน ยี่สิบสอง ใบก็ได้นะคะ แม่ให้ ยี่สิบสอง ใบเท่านะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า สำหรับคนคุยนะคะ Solar Return อืม ดีเนี่ย Pluto นะคะ Sun Uranus Neptune อ่า โอเค คนคุยของคุณนะคะ เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของคุณค่ะ เขาคิดว่าคุณเองอ่ะไม่ค่อยฟังเขาเท่าไหร่ จากเมื่อก่อนเนี่ย เขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แบบเบ็ดเสร็จทุกอย่างเลยนะคะ ตัวเขาเป็นคนที่เป็นผู้นำในความสัมพันธ์นะเธอ แต่ตั้งแต่แบบเข้าปีนี้มานะ เขาก็มีความรู้สึกว่าเธอ เธอมีความแบบ เธอมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะ แล้วเธอไม่ค่อยฟังเขา เธอจะรู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันไม่ใช่สำหรับเธออะ เธอจะแบบเหมือนฟาดกลับนะคะ จนทำให้เขารู้สึกว่า เออ หรือว่าเธอแบบไม่ค่อยรักเขาเหมือนเดิมแล้ว มีใครในความสัมพันธ์หรือเปล่า ใครที่มาเปลี่ยนแปลงเธอ ใครที่มาทำให้เธอแบบไม่ค่อยเอาใจเขา เขาคิดเดียวคิดมากนะคะ กลัวว่าตัวเราเองนะคะ จะ จะแบบปันใจไปให้คนอื่นนะเธอ กลัวมากเลยคนคนนี้นะคะ นะแล้วตัวเขานะคะ จากความที่เมื่อก่อนเขามั่นใจในตัวเองมากๆ ว่าคุณจะอยู่เพื่อเขารักเขาตลอดไป ตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกแบบสั่นคลอนแล้วอะ กลัวว่าคุณจะหายไป ซึ่งความรู้สึกนี้นะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อคุณมากๆเลย ถ้าคุณเป็นคนคุยนะ คุณสามารถที่จะควบคุมเขาได้มากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะ บอกให้เขาทำในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ โดยที่ไม่ได้เกิดการทะเลาะกันเลย เพราะเขาอะมีความกลัวอยู่ในใจว่ากลัวจะสูญเสียคุณค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่เขาอะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ยแหละ คนที่ใช่ และเป็นคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิต บั้นปลายอยู่ด้วยนะจ๊ะ ถือว่าดีมาก ความสัมพันธ์กำลังไปในทิศทางที่ดีนะสำหรับคนคุย อ่ะ มาต่อกันนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะ เป็นแฟนกันเป็นยังไงบ้าง ความรักปกติ อ๋อ วังคนุตคานอสนะคะ โครนอส แล้วก็มูนนะ เซล Aries ระวังการงัดกันนิดนึง เพราะว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะอารมณ์รุนแรงนะคะ แล้วก็ มีอารมณ์แปรปรวนด้วย ทั้งรุนแรงและแปรปรวนนะคะ ถ้าเกิดคุณนะคะ ยังทำตัวเหมือนเดิม ทำตัวแบบเหมือนชอบสั่ง วางอำนาจอะไรแบบเนี้ย ตัวเขาจะระเบิดใส่คุณนะเธอ เขาจะพูดจาไม่ค่อยดีนะ เพราะฉะนั้นนะตัวคุณเองต้องระวังเรื่องกิริยามารยาทนะคะ แล้วก็การที่แบบเออไปสั่งไปบังคับอะไรเขามากเกินไป เพราะว่าที่ผ่านมาตัวเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครอยู่แล้วแหละ แต่ว่ายอมคุณนะคะ แล้วเขาก็คิดว่านี่คือจุดที่แบบเขายอมมากที่สุดแล้วนะ ถ้าคุณยังมีการแบบกดดันบังคับนะคะ เคี่ยวเข็ญหรือแม้กระทั่งแบบเออมีความคาดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเกินไปอะเธอ เขาจะ เขาจะระเบิดแล้ว แล้วอาจจะได้รับคำพูดที่ไม่ดีนะคะ ในช่วง สิบห้า วันนี้ระวังดีๆเลย อ่ะ มาต่อกันนะคะสำหรับคนที่รอคอยคนเก่าแม่ หนูรอคนเก่า เนี่ยเสียงฉันจะใกล้หมดแล้ว มาดูซิ โพไซดอนนะคะ Saturn Ascendant North Node Mercury อ่า คนเก่าเนี่ย มันเป็นเพราะว่าตัวคุณไปปิดกั้นเขาหรือเปล่า เพราะว่าตัวคุณเป็น Saturn นะคะ นะ หรือว่าคุณเป็นคนที่ค่อยๆถอยห่างหรือเปล่า อ่า ตัวเขาเองนะคะ อยากที่จะพูดคุย อยากที่จะติดต่อกับคุณเนี่ยแหละ แต่เขาว่ารอดูจังหวะอยู่ เขาเห็นว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่แบบเศร้า อยู่ในช่วงที่ พร้อมที่จะแบบทำตัวเองให้เหมือนเหยื่อ เธอ แล้วเขาอะไม่อยากจะกลายเป็นแบบเหมือนยังไง ไม่อยากจะกลายเป็นคนผิดในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเขาจะเขาจะดูก่อนว่าคุณอะยังดราม่าไหม ถ้าเกิดคุณเลิกดราม่าแล้วนะคะ มีโอกาสสูงที่เขาจะติดต่อกลับมา แต่ยังไม่ได้ให้สถานะเดิมนะจ๊ะ ติดต่อกลับมาพูดคุยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมถามสารทุกข์สุขดิบก่อนนะคะ ว่าโอเคเซาเสียงว่าคุณ รักเขาเหมือนเดิมไหม สามารถปรับความเข้าใจกันได้ไหม คุยกันแล้วรู้เรื่องหรือเปล่า ยังจะมีการเอาแต่ใจอยู่ไหม สี่อย่างนี้นะคะ <coughs> ถ้าคุณเองนะคะ เปิดใจให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวคุณเองผิดพลาดอะตัวเขาก็จะยอมรับในสิ่งที่เขาผิดพลาด และมันจะเกิดการแก้ไข และคุณกับเขานะคะ <coughs> Moon in North Node เนี่ย บอกได้เลยว่ามันมีความสัมพันธ์มาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว ยังไงอะในรอบนี้นะคะ คิดว่ายังไม่จบกันจริงหรอก แต่ขอแค่สี่ข้อนะทำให้ได้นะคะ คุณกับเขาอะถึงจะสมหวังกันและกลับมาคืนดีกันในสถานะเดิมนะ อ่ะเดี๋ยวแม่ไปแล้ว เสียงแม่หายแล้วนะจ๊ะ